สุดที่รักเธอโทรมาช่วยรับหน่อย อย่าปล่อยให้คอยน้ำตาปล่อยด้วยใจรอ สุดที่รักโทรมาตั้งใจจะมางอ อย่าปล่อยให้ถอยรอนานๆอย่างนี้เลย ผิดไปแล้ว เขาจะรับโทรศัพท์รับสายคุณหรือเปล่าก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมะธาโรต์ด้วยนะคะสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ที่สถานการณ์ความรักกำลังรอคอยการตอบรับจากใครบางคนอยากให้รับสายอยากให้ตอบแชทมาดูกันค่ะว่าเขาจะรับสายจะตอบแชทหรือทักกลับมาหาคุณหรือเปล่าในเร็ววันนี้สับสดๆกันนะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอทักข้อความมาขอจองคิวก่อนได้เลยนะอะขอดูพลังงานหน่อยค่ะนะสถานการณ์ความรักของคุณกับเขามันเป็นยังไงช่วงเวลานี้เขารู้สึกอย่างไรกับคุณขอดูพลังงานหน่อยอืม ดูจากพลังงานต้องบอกว่าคุณกำลังพยายามอย่างมากในการง้อนะคนรักของคุณคนคุยของคุณหรือแฟนของคุณก็แล้วแต่และดูจากพลังงานต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วเขางอนเขารู้สึกไม่ดีแต่ถามว่าลึกๆแล้วเขาอยากจะดีกับคุณไหมเขาอยากดีกับคุณนะ ดูจากพลังงานต้องบอกว่าเขายังคงมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณ แล้วก็มีความเอ่อ ยังยังมีความรักยังมีความรู้สึกดีๆให้อะค่ะเออมันยังไม่ได้ขึ้นพลังงานของการจบสิ้นเนาะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าดูจากพลังงานตรงนี้เนี่ยถ้าให้เขาได้ใจเย็นอีกสักระยะหนึ่งมีโอกาสเหมือนกันที่เขาอาจจะยอมเปิดใจนะอาจจะยอมเปิดใจที่จะปลดบล็อกหรือว่ารับสายคุณหรือว่ารับหรือว่าอ่านแชทคุณหรือว่าตอบแชทคุณอะขอดูพลังงานหน่อยค่ะเร็วๆนี้หรือเปล่าที่เขาจะตอบคุณ อืม ดูจากพลังงานถามว่าเร็วๆนี้หรือเปล่าที่เขาจะตอบคุณต้องบอกว่ามีโอกาสเร็วๆนี้แต่ต้องบอกว่าเร็วๆนี้เนี่ยในการตอบนะมันเหมือนกับว่าเขาอาจจะยังแบบทำใจให้สบายได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์มันอาจจะยังมีการประชดประชันหรือว่ามีคำพูดอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจอยู่นะขอให้คุณใจเย็นๆเข้าไว้ค่ะนะแล้วนานไหมกว่าเขาจะดีขึ้นความรู้สึกของเขาจะดีขึ้นอีกนานไหมโอ้โห ต้องบอกเลยไม่นานค่ะนะต้องบอกเลยว่าไม่นานหรอกนะคือเขาเนี่ยมีความรักความรู้สึกดีๆกับคุณเป็นทุนเดิมอยู่แล้วบางครั้งบางทีที่เขา งอนทำเป็นนิ่งเฉยอะไรต่างๆเนี่ยเขาแค่อยากจะแสดงตัวตนของเขาออกมาอยากให้คุณง้ออยากให้คุณเอาอกเอาใจดูจากพลังงานต้องบอกหรอกไม่นานหรอกเดี๋ยวก็ทักกลับมาหรือว่าตอบแช